สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ ครูอลิซครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรัก ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ครูอลิซหน่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีไหมคะ <laughs> วันนี้นะคะครูอลิซมีคอนเทนต์ที่ทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ รู้ว่าผู้ชายเนี่ยทำแบบนี้ให้แปลว่าเขารักคุณแล้วก็หลงคุณมากค่ะ บางคนเนี่ยคิดว่า เอ้ยทำไมเขาแบบดูไม่ทำอะไรหรือว่าแบบไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยอย่างนี้ อันนั้นอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณนะคะ แต่ว่าเรามาลองดูกันบางทีเราอยากคิดทึกทักไปเองว่า เอ้ยเนี่ย แบบเขาไม่ได้ชอบเราหรือเปล่า เขาเบื่อเราหรือเปล่า ทำไมเขาดูเงียบๆไป ให้เราดูจาก 5 สิ่งนี้นะคะ 5 ข้อนี้แหละที่จะบอกว่าเนี่ยเขารักคุณนะ แล้วก็เขาก็หลงคุณมากด้วย โอเค มาเริ่มเลยค่ะ <laughs> เขาบอกว่าหลงคุณหนักมากด้วยนะ <laughs> 5 ข้อเอง ถ้าผู้ชายคนไหนของคุณเนี่ยมีครบ 5 ข้อนี้เนี่ยแสดงว่าเขาน่ะรักคุณนั่นแหละ ไม่ต้องแบบคิดเองว่าเฮ้ยเขาไม่รัก หรือว่าคิดไปคิดนู่นคิดนี่ ข้อแรกนะคะ มาฟังกัน ข้อแรกก็คือ เขาซื้อของให้ค่ะ <laughs> เขาซื้อของให้เนี่ยก็คือ ผู้ชายถ้าเขาชอบผู้หญิงอ่ะ เขาจะนึกถึงแต่เราไง แล้วเวลาไปไหนเนี่ย เขาก็จะซื้อของให้ค่ะ อันนี้มันเป็นวิธีบอกได้เลยนะว่า ถ้าเขาคิดถึงคุณเสมอ แบบเหมือนมีคุณอยู่ในใจเสมอ ก็คือเขารักคุณนั่นแหละ เขาก็จะซื้อของไปไหนเขาก็จะซื้อของมาให้คุณตลอดติดไม้ติดมือมาค่ะ โอเค <laughs> บางทีแม้จะเป็นของเล็กๆน้อยๆขนมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ลืมคุณ โอเคปะ ข้อ2นะก็คือว่า เขามีอาการขี้หึง อ๋อไอ้ผู้ชายขี้หึงก็คือก็ชอบอ่ะ เวลาเราชอบผู้ชายเราก็หึงใช่ไหมเราชอบใครเราก็หึงอะไรเงี้ย ก็คือชอบไง <laughs> หลงด้วยหลง ไม่อยากให้ใครได้เธอ ไม่อยากให้ใครแบบมาแย่งเธอไป กลัวคนนู้นคนนี้มาจีบอะไรอย่างงี้ นี่แหละเขาจะหึงเราค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยพูดนะ แต่ถ้าเขาแสดงออกมาว่าเขาขี้หึงเนี่ย แสดงว่าเขารักคุณจริงๆค่ะ แล้วก็หลงคุณด้วยนะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้หึงที่แบบเราไปคุยกับผู้ชายอื่น หรือว่าเราแบบไปกินข้าวกับคนอื่นอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้หึงแบบทำนองนั้น แต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะห่วงเราโดยที่แบบไม่อยากให้แต่งตัวโป๊ออกไป หรือว่าไม่อยากให้นุ่งสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือเขาห่วงคุณนะ เขาไม่อยากให้คนอื่นมองคุณ <laughs> ไม่อยากให้คุณเป็นที่ดึงดูดแก่คนอื่น โอเคปะ <laughs> นี่แหละค่ะ ข้อ3ก็คือ เขามีเวลาให้คุณค่ะ ข้อนี้มันชัดมากเลยว่า คือผู้ชายส่วนใหญ่นะเขารักอิสระ แล้วเขาก็ชอบอยู่กับโลกของเขา เวลาของเขาทำนู่นทำนี่ แต่ถ้าเขาเอาเวลาของเขามาให้คุณเนี่ย แสดงว่าเขารักคุณนะคะ เขาอยากจะอยู่กับคุณ เขาเลยแบบ อยากจะเอาเวลามาทำกิจกรรมร่วมกับคุณ ไม่ว่าจะพาคุณไปเที่ยว พาคุณไปทานข้าว พาคุณไป เขาเรียกว่าไปที่ที่คุณชอบอะไรเงี้ย คือเขายอมสละเวลาส่วนตัวหรือความสุขส่วนตัวของเขาอะมาอยู่กับคุณค่ะ แล้วถ้ายิ่งคุณทำให้เขามีความสุขด้วยนะ เขายิ่งอยากจะหาเวลาที่จะมาอยู่กับคุณ โอเคปะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายวัยรุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะติดเพื่อนใช่ไหมคะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่แบบติดเพื่อนแต่ยังมีเวลาที่จะมาอยู่กับคุณเนี่ย แสดงว่าเขารักคุณนะ โอเคไหม <laughs> โอเค คราวนี้ ข้อ4นะคะ ข้อ4ชัดมาก เขาบอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย พูดไม่เก่งแล้วก็ไม่พูดด้วย แต่ สิ่งที่มันซ่อนเร้นไม่ได้ มันปิดบังไม่ได้ก็คือการกระทำของเขาค่ะ ภาษากายนั่นเอง ภาษากายของเขาที่จะบอกได้ว่าเขาเนี่ยรักคุณ อย่างเช่นนะคะ เขาบอกว่า เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ภาษากายของเขาคือ เทคแคร์คุณไหม มีมาลูบหัวไหม มีมาเกาะไหล่ไหม มีมาจูงมือไหม นั่นคือภาษากายของเขาค่ะ มีพาคุณไปเจอครอบครัวไหม นั่นคือการกระทำที่เขาทำให้คุณ มันเป็นภาษากาย อันนั้นแหละจะบอกชัดมากเลยค่ะว่าเขาเนี่ยรักคุณ เขามีคุณคนเดียว เขาเห็นคุณเป็นที่หนึ่ง เขาหลงคุณด้วย <laughs> มาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ ความสุข ความสุขก็คือว่า คุณเนี่ยต้องถามคุณว่าคุณอยู่กับเขามีความสุขไหม การที่คุณมีความสุขหมายความว่าผู้ชายเนี่ยทำให้คุณมีความสุขนะ เคยได้ยินปะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นนางฟ้าหรือนางมารร้ายก็เพราะผู้ชายค่ะ <laughs> ผู้หญิงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนพฤติกรรมผู้ชายนั่นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเรามีความสุข นั่นหมายความว่าผู้ชายทำให้เรามีความสุขเวลาที่เราอยู่กับเขา เขาบอกว่าการที่ อยู่กับคนที่เรารักจริงเนี่ย ถ้าผู้ชายเขารักเราเนี่ย เขาจะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆ หยิบยื่นแต่บรรยากาศดีๆ หยิบยื่นแต่อารมณ์ดีๆ เสียงหัวเราะร่วมกันนะคะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราลองดูซิว่า ลองเช็คตัวเองด้วยว่าคุณเนี่ยอยู่กับเขาแล้วคุณมีความสุขไหม ถ้าคุณมีความสุขแสดงว่านั่นแหละ มันคือสิ่งที่บอกสะท้อนออกมาว่าเขารักคุณมากและเขาก็หลงคุณมากนั่นเอง เป็นไงบ้างคะ 5 ข้อ ลองเช็คดูว่าแฟนเรามีไหม ถ้ามีเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ ไม่ต้องไปคิดเลยว่าแบบโอ๊ยเขาจะรักหนูไหม เขาจะมีคนอื่นไหมอะไรเงี้ย ไม่ เขา <laughs> มีคุณนี่แหละค่ะ รักคุณแล้ว โอ้ยหัวปักหัวปามแล้วไม่ไปไหนแล้ว โอเคไหม บางทีไม่ต้องคิดว่าเขาไม่ใส่ใจเรานะ ที่เขาทำให้เนี่ยคือใส่ใจสุดๆแล้วค่ะ ผู้ชายไม่ค่อยใส่ใจอะไรมาก แต่ที่ทำให้5ข้อเนี่ยคือใส่ใจมากแล้ว โอเคไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูลิจะมาทำคลิปอีกนะคะ ที่บอกว่า 8 เรื่องของผู้ชายนะ ที่บอกว่าถ้าแฟนทำให้เขา เขาจะไม่มองใครอีกเลยค่ะ นี่ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยหัวข้อเมื่อกี้คือเขารักเราแล้วก็หลงเราแหละ แต่ว่าถ้ามี 8 ข้อเนี่ยที่ เราทำให้เขาแล้วเขาจะไม่มองใครอีกเลย โอเคปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันนะคะ วันนี้ครูลิศไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ